สวยเลยดูดิ ดูดิแต่ละดอกแต่ละที เห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคน มาดอกนี้792 บาทครับผม ฮัลโหลมาก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะคนนะวันนี้เราก็มาอยู่กับหน้าเว็บ ize289 นะคนเนาะเราก็มาอยู่กับหน้าเว็บ ize289 นะคนนะมา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปปั่นสล็อตหน่อยละกันนะคนนะ ร่างกายต้องการสล็อตว่ะโอ้โหมา เดี๋ยวนี้ขอไปปั่นสล็อตหน่อยละกันนะคนนะมาผมเข้ามาอย่างแรกเลยขอไปกับเกม เกมอะไรดีอะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปกับเกมเอ้ยมีเกมให้เลือกเล่นอยู่หลายเกมอยู่นะคนนะก็ถือว่ามีเกมให้เลือกเล่นอยู่หลายเกมอยู่นะคนนะ โอ้โหไปนี่เลยแล้วกัน Bikini Paradise นะคนนะ Bikini Paradise นะคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตไป Bikini Paradise เลยนะคนนะ มาผมเริ่มเกมไปกันเลยนะคนนะวันนี้เราก็มากับทุน450 บาทนะคนนะแม่สาวบิกินี่ของเรามากับทุน450 บาทนะคนนะโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตไป bet 5เลยแล้วกันนะคนนะเดี๋ยวขออนุญาตไป bet 5เลยแล้วกันนะคนเนาะ หาผมไหลนอก30หมุนรอเลยครับ เอ้ยดอกแรกทุกคน โอ้โหดอกแรกมา เจอคูณ16เข้าไปดอกนี้840 บาททุกคน โอ้โหดอกแรกก็ต้อนรับกันอย่างนี้เลยเหรอเงินรางวัล super mega เลยนะคนนะ มาครับผมดอกนี้ทุกคน มันเท่าไหร่ล่ะครับ512 บาทเฮ้ย528 บาทเงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะคนนะ เอ้ย มาแล้วว่ะ6คูณ9เฮ้ย คูณ6 บาทแล้วก็ไปคูณกับ9อุ้ย282 บาททุกคน เฮ้ยเงินรางวัลถือว่าดีอยู่นะคุณนะถือว่าคอมโบอร่อยอย่างสวยเลยดูดิ ดูดิแต่ละดอกแต่ละที เห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคน มาดอกนี้792 บาทครับผม เฮ้ยถือว่ามาดีจัดมาดีจ่าเลยนะคุณนะ bet 5กับไหลคอมโบ ไหลสวยๆ8คูณ8มันเท่าไหร่640 บาทครับผม เฮ้ยมันใช่หรอแตกอย่างนี้เลยหรอ แตกขนาดนี้เลยหรอทุกคนดูดิสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเรียกตามนะคุณนะก็ลองเปิดใจไปเล่นไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเนาะคุณเนาะมาเท่าไหร่ดอกนี้อีกเท่าไหร่608 บาทไปเด้ โอ้โหมาอย่างสวยทุกคนผมบอกเลยมาอย่างสวยเลยนะแม่สาวบิกินี่ดอกนี้ มาต่อดิครับยังไง ยังไง648 บาทเอ้ย มาดีจัดมาดีจ๋านะคุณนะมาดีจัดมาดีจ๋าครับผมแต่ละดอกแต่ละทีนะคุณนะแต่ละดอกแต่ละที ทุกคน ยังไงล่ะครับ204 บาทโอ้โหถือว่า combo ไหลยังสวยทุกคน combo ไหลยังสวยเลยนะคุณนะแต่ละดอกแต่ละทีเนาะ แต่ละดอกแต่ละทีเนาะแต่ละดอกแต่ละที โอ้คูณไปหนึ่งที คูณไปหนึ่งที504 บาทต่อทุกคน เฮ้ยมาดีจัดเลยนะคุณนะผมบอกเลยมาดีแบบจัดๆนะคุณนะสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเรียกตามก็ลองเปิดใจไปเลยไปตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคุณนะลองเปิดใจไปเลยไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคุณนะโอ้ยมาอีกแล้วว่ะทุกคน มาอีกแล้วว้า294 บาทนะคุณนะ ก็ถือว่ามาดีจัดเลยนะคุณนะ ถือว่ามาดีจัดอะดูดิ ดูดิดูดิ600 กว่าบาทอีกไหม636 บาทโอ้โหทุกคน แต่ละดอกแต่ละทีรับรองเลยว่ามาดีจัดนะคนนะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเปิดไปหนึ่งที648 บาทต่อครับผม เฮ้ย เกินไป เกินไปทุกคน combo ไหลโคตรสวยทุกคนดอกนี้เกมนี้นะคนนะเกมนี้ combo ไหลยังสวยเลยผมบอกเลยเกมอะไรวะ Bikini Paradise จากค่าย PG นะคุณนะมาดอกสุดท้ายชายพายุก็ยังมาอยู่ 504 บาทนะคุณนะก็แบบสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเรียกตามนะคุณนะลองเปิดใจไปเล่นไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคุณเนาะลองเปิดใจไปเล่นไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคุณนะโอเคครับผมสำหรับใครที่แบบชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคุณนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะคุณนะโอเคผมขอกราบลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ